สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะวันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันนะครับ ซึ่งวันนี้เอา CC1 Mark II มาให้ได้ชมกันนะครับ คันนี้เป็น Tier 9นะเป็น TD Tier 9 ของอิตาลี autoload 4 นัดนะครับ ผู้เล่นนี่ชื่อว่า Report นะครับ แต่ว่า โอ้โห มาถึงนี่ ping แบบขึ้นไป 999 เลยเมื่อกี้ แล้วตอนนี้คาอยู่ 800 200 ลดลงมาแล้วลดลงมาแล้ว โอ้ จะเล่นได้ไหมเนี่ย แม่ คันนี้เป็นสายวิจัยนะครับ TD สายวิจัยของอิตาลี Report นี่มาเล่นอยู่ใน map For Yacht เกิดทางฝั่งตะวันตก อยู่ในห้อง tier 8 tier 9 นะ แต่ ping ไม่ดีเลยนะ ไม่ดีเลย ในเกมนี้ไม่มีอาร์ตี้ครับ ไม่มีจอน แล้วก็ Report นี้ก็มาเล่นทางฝั่งใต้ครับ เป็นจุดปะทะของ Heavy แต่ว่าถ้าดูใน minimap นี้ Heavy ก็ไม่ค่อยจะมากันนะ มาอยู่ตรงนี้ประมาณสัก 2-3 คัน KV4 ก็ยังคาอยู่ที่ฐานไม่รู้ว่าตื่นหรือยัง มี Object 752 อยู่ด้านหน้า ซึ่งกำลังขอความช่วยเหลือนะกำลังแย่ Report กำลังเข้ามาช่วย แต่ ping นี่ยังแบบขึ้นไป100กว่า200กว่า300โอ้โห แดงๆ นัดแรก AE เฟส1ครับ 1 นัดเข้าไปครับ แล้วก็มีคอนกิวิก้าโดนด้วยครับได้อยู่นะ โอ้ ได้มา 2 นัดครับ 765 damage แหมเข้ามาช่วยทันครับถึงแม้ว่า ping มันจะห่วยก็เถอะ <laughs> ถึง ping จะห่วยแต่เราก็ช่วยนะตัวเอง <laughs> โอ้แต่ว่าช่วยไม่ทันเลยครับ 752 เรียบร้อยมองเท่งไปแล้ว ขยับมาทางขวาตรงนี้เห็น VK 100ครับ เล็งหัวแล้วซัด 1 นัดเข้าไปครับ เป็นรูไปอีกนัดหนึ่งโหลดแป๊บหนึ่งไม่ทันครับ เหลือนัดสุดท้ายอยู่ในรังเพลิงนะ มี Object 257 ครับทำ side scrape ยิงเข้าไปก็ไม่เข้าครับ โหลดใหม่ครับ แต่พวก Heavy Tank ฝั่งของ Report นี้ก็ขยับกันเข้ามา ช่วยกันหมดแล้วนะ ก็จะมีแค่ KV4 คันเดียวนะที่ยังอยู่ตรงฐานไม่รู้ทำอะไรอยู่ ก็ยังดีครับตรงนี้ยังพอจะ พอสู้ได้อยู่นะครับขึ้นมาตรงนี้ครับโอ้โหโดน257ยิงเข้ามานัดหนึ่งแล้วก็เล็งหัวของ AE Phase 1แต่ว่าเจาะเกราะไม่เข้านะ นัดที่2โหลดนิดนึงครับแล้วก็เห็นหัวของ VK100 แต่ว่าเขาถอยกลับไป เพจล่างครับ ได้ครับ384นัดที่3ขยับมาทางขวาอีกนิดนึง ขึ้นไป เล็ง ตุ่มของ AE Phase 1ตัวรถนี้ตัวรถดีกว่าครับยิงง่ายกว่า414นัดสุดท้าย AE Phase 1เห็นแต่หัว ยังครับ ยังครับ VK 100เห็นข้างป้อมนะ เห็นหัวอยู่นิดๆอ้าวด้านท้ายครับเต็มๆครับด้านข้างครับ477ครับ แมปนี้เป็นแมป dynamic นะก็ตรงนี้ปรับให้มี อุโมงค์ครับที่จะลอดเข้าไปเล่นได้ด้วย มันจะได้ไม่แคบเกินไปนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ตรงนี้ด้านข้างของ257เห็นหัวของ AE Phase 1โยกไปโยกมาครับ ยังสูสีอยู่นะครับตอนนี้4-5แต่ว่าโอ้โห MX M4 49 วิ่งผ่านครับยิงฟรีไป1นัดครับ383วิ่งแบบไม่สนใจใครนะ โดนเข้าไปเต็มๆ แต่ก็เรียบร้อยครับ M4 49แต่สกอร์ก็ยังไม่ได้ ห่างกันครับสกอร์6-7อยู่ตอนนี้ เพื่อนเริ่มดันเข้าไปครับ ทางขวาครับ VK 100 1นัดเพจล่างโอ้โหสะท้อนยังไง เอาใหม่นัดที่2อ่ะเข้าครับ411แล้วตรงนี้257เพจล่าง399แล้วก็โดนสวนมา431ครับ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามก็ไม่รู้หรอกว่า report นี่เหลือในรังเพลิงกี่นัดนะ แล้วก็โหลด เสร็จครับตรงนี้เอาคันไหนก่อนดี VK 100 1นัดเข้าไป 473 เห็นหัวของ 257 บล็อกได้ครับเอาคันไหนครับ 257 ครับจิกหัวเข้าไป 404 VK 100 257 ครับ จิกหัวเหมือนเดิมเรียบร้อยครับ1คิว แล้วก็ VK 100อีกนัดหนึ่งตรงนี้ โอ้โดนครับ 377 ครับ ค่อยๆเก็บทีละนัดทีละนัดโอ้โห ฝั่งตรงข้ามเหลือเลือดกันคนละนิดคนละหน่อยครับแม่เหลือติดอยู่นิดเดียวเท่านั้น report โหลดอยู่ครับ อยากจะยิงนะแต่โหลดอยู่ แม่เพื่อน อ่ะโอเคครับเก็บไป kill เป็น2 kill ครับ ถึงแม้ว่าจะช่วยเพื่อนไว้ไม่ได้ก็เถอะไม่เป็นไรครับเพราะมันโหลดอยู่นะไม่รู้จะทำไง ตรงนี้ก็เคลียร์ครับแล้ว report ก็ม้วนตัวกลับไป def ที่ฐาน สกอร์10-11 นะ ทั้งฝั่งเหนือเนี่ยโล่งเลยนะ น่าจะมีฝั่งตรงข้าม ดันเข้ามาจากฝั่งเหนือแล้วแล้วก็ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะสำหรับที่ฐานน่าจะมาเกือบถึงแล้วล่ะ report ก็เนี่ยครับมาโผล่จนได้ครับ เยเกอร์ครับหนึ่งนัดเข้าไปครับ386อีกนัดหนึ่ง375อีกนัดหนึ่งเรียบร้อยแน่แต่ว่าจะทันหรือเปล่า ไม่ทันนะ แม่ โหลดใหม่ครับ โอ้ สกอร์สูสีกันตลอดนะตอนนี้ก็ยัง11-12นอกจากเยเกอร์ก็ยังมีสกอร์เปียนจีด้วย ที่ดันมาจากฝั่งทางเหนือนะ แต่ว่า เขาก็ยังแอบอยู่ยังไม่เห็นนะตอนนี้ report blind เข้าพุ่มไปครับหนึ่งนัด blind ไปนัดที่สอง blind ไปนัดที่สาม กะว่า blind หมดแน่นอน นั่นแหละครับ แล้วก็โหลด ตอนนี้รู้สึกว่า report เริ่มจะระแวงหลังนิดนึงนะ โหลดเสร็จแล้วตอนนี้ ออกมามองก็มองไม่เห็นใครนะเพราะว่าตัวเองก็ มองไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ แต่ก็ยังไม่มีคนไปแคปที่ฐานอยู่นะ สกอร์สูสีครับ11-12เอา ฮอนเวย์โดน WT ดักยิงนะ เห็นครับ Object 704 ครับแล้วก็มีคนแคป1คนโอ้โหนัดนี้ยิงไม่โดนนะ เอาใหม่ครับ ปรีเข้ามาทางนี้เลย นัดนี้โดนเต็มๆ419อีกนัดหนึ่งตรงนี้ เรียบร้อยครับ3คิวครับ โหลดใหม่ครับ อุ้ย เดินเลยนะ report นี้เดินเลยครับ เดินเข้าไปบวกคนที่อยู่ที่ฐานนะ เยเกอร์แน่ๆ1คันนะสกอร์เปียนจีไม่รู้อยู่ตรงไหน WT อยู่ตรงกลาง map ครับ เยเกอร์อยู่ที่เดิมตรงนี้ครับ แล้วก็มีคนยิงเข้ามานะ น่าจะเป็นสกอร์เปียนจี ตรงนี้เห็น ตัวรถของเยเกอร์เรียบร้อยครับนัดเดียวรู้เรื่องครับ4 kill ไป13 เท่านะ โอ้ report นี้ถอยยาวเลยครับ ถอยยาวๆ โอ้ TS เอ้าสกอร์เปียนจีอยู่ตรงนู้นนะ โอ้โหอยู่ตรงกลางกันหมดเลย report บอกให้เพื่อนถอยครับ report นี้โหลดใหม่มาแล้วด้วยนะกำลังโหลดอยู่ แล้วก็ปีนขึ้นมาในตรงเนินตรงนี้ครับเพราะว่าดูจากลักษณะ WT กำลังอ้อมมาฝั่งนี้ ขึ้นมาปะกันหรือเปล่า Report ขึ้นมาเล่นตรง อ๋อนึกว่าจะขึ้นไปเล่นขึ้นมาเล่นด้านบนครับ ถอยหลังขึ้นด้วย โอ้มากรุ๊ปกันอยู่ตรงนี้นะ Scorpion G ยังอยู่ตรงกลางที่เดิมครับ ส่วน WT ไม่รู้อยู่ไหนนะ แหมละขึ้นไปอยู่ด้วยกันข้างบนทั้งคู่เลยอ้ออยู่ตรงนี้ครับเห็นกันหมดแล้วครับ TS54 ยิงไปนัดหนึ่งเกือบตายนะ Scorpion G Report ขึ้นมาปั๊บเห็นอยู่นิดหนึ่งนะ แล้วก็ เรียบร้อยครับ ได้มาอีกนิดหน่อยแต่ว่าได้5 kill โอ้ TS54 ลงตรงนั้นได้ด้วยเหรอ <laughs> ลงไปไม่ใช่ว่าเรียบร้อยม่องเท่งนะ Report ลงตรงนี้ครับ โอ้ยเวลาจะหมดโอ้เรียบร้อยครับ ล่วงม่องเท่งจริงๆด้วยนะ 1-1 ครับตรงนี้ กับ WT Up Panzer 4 ครับเหลือเลือดอยู่ 1,000 หันมาปั๊บ1นัดเข้าไปครับ โอ้วิ่งตามด้วย โดนไม่เอ่ยโดนครับโอ้ยอีกนัดเดียวครับ อีกนัดเดียวเท่านั้น โอ้โหเสียวจะไม่โดนเพราะว่า3นัดเนี่ยมันต้องโดนทั้ง3นัดเลย ถึงจะเก็บเขาได้นะ โอ้ยโดนมานัดหนึ่งครับโดนดักยิงแต่ว่าไม่เสียเลือดนะ โดนแทร็กขาดเฉยๆนะ ไล่นะครับ ไล่ตามเลยครับแล้วก็ตรงนี้กดหัวลงมาเรียบร้อยครับแลกไปเลยครับ6 คิวพอดีครับโอ้โห แม่ ในเกมนี้นี่เล่นกันจนเกือบจะหมดเวลาเลยนะแล้วก็โอ้โหช่วงแรกนี่ปิงขึ้น999เลยนะ ขึ้นแบบจนแทบจะเล่นไม่ได้เลยโอ้โหแต่ก็มีความพยายาม <laughs> นะแล้วสุดท้ายก็เอาจนได้ <laughs> นะไล่ตามมาจน เอาชนะจนได้นะโอ้โหในเกมนี้ก็ M แตกครับได้เอ Tanker มานะครับได้ High Caliber ปืนลำกล้องใหญ่แล้วก็ Top Gun ครับยอดรถถังด้วยนะครับ6 kill พอดีเลยในเกมนี้ ได้เงินมา 150,000 ครับประสบการณ์ 5,412 ยิงไปทั้งหมด 8,000 กับ 46 damage นะครับ 6 kill ด้วยกัน แล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบนี่ 1,678 ในเกมนี้ก็ ยิงไป 31 นัดเข้าเป้า 26 เจาะเกราะ 23 damage รวม 8,000 ครับ มีบล็อกไว้ 2,200 assist ไม่มีเนาะ เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป 14,000 ค่ากระสุน 30,000 แล้วก็ยุทธปัจจัย 3,000 นะเหลือเงินมาใช้ครับ 100,000นะเพราะว่ามีโบนัสจากการหมดรถถังเฮ้ยผมไม่แน่ใจเขาไปหมดกับใครตอนไหนนะ ไม่ได้สังเกตนะ แต่ก็เป็นรถที่ ไม่ค่อยได้เห็นนะสำหรับคันนี้นะ เอามาลงในเก๋าน้อยมากๆนะวันนี้ก็มีโอกาสได้โชว์เก๋ากันเพราะยิงไป 8,000 สำหรับ tier 9ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่แล้วก็ มีลุ้นว่าจะเล่นได้หรือเล่นไม่ได้เพราะ ping ขึ้นตั้งแต่แรกเลย 999 นะโอ้โหแบบ โอ้ ยอมใจยอมใจยังไงก็ต้องขอขอบคุณ report ด้วยสำหรับเกมมันๆแบบนี้นะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Nicky TV ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ